สวัสดีครับท่านผู้ชม ถ้ามีเสียงแทรกก็ขออภัยด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในที่มีชื่อว่า Grow Garden นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมา เอ่ม แก้ไขสวนแล้วก็ ทำให้สวนมันดูดีขึ้นนะครับ นี่คือสวนของผมปัจจุบันนะ สังเกตได้ว่ามันจะดูเละเทะมากเลยนะครับ ดู ดูเละมากเลยนะ reset นี่ต้องเข้าเลย ไม่มีอะไรเลยท่านผู้ชม แถวบ้านผมแม่งเสียงโคตรดัง ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงแทรก มา เฮ้ย อันไหนออกดีนะ โอ้โห ต้นมะม่วงโคตรใหญ่อะ ใช่ ผมเล็งมันอยู่ ต้นแอปเปิลนะครับ เอาต้นแอปเปิลออกเลย นู่นนู่น กูจะเอาแอปเปิล อ๋อ no กูเอาอะไรออกวะ ช่างมัน บ๊ายบาย ขอบคุณมากตัวแอปเปิล เดี๋ยวต้องเอาไอ้พวกนี้ออกบ้างละ เอาต้นที่อ่อนแอนะครับ หลอด banana หลอด banana ออกเลย ไอ้ไอ้อันนี้ออกเลย แคนเบอรี่เอาออก เอาหน้าอันนี้เอาออกเลย เอาออก ออก ออก ออกโอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้าเสียงไม่ดังก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมพูดดังไม่ได้เฮ้ย เอ่อต้องใช้นี้แล้วว่ะ ต้องใช้นี้ละ แบบ เนี่ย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  ผมนะครับ จะทำการ ผมอยากย้ายต้นนี้มากเลยแม่งเกะกะนะครับ เกะกะจริงนะ ต้นมันเออ ผมจะเก็บต้นราคาแพงเอาไว้แล้วผมจะขายพวกที่มันแบบเจ้าของโอเคเส้นไหนที่นี่ ถ้าขอถ้าผมพูดคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยลืมไปลืมไป เฮ้ย ผมนี่แม่งก็โง่เกิน ใช้ shovel ซี เห็นก็ผิด เออ เออ อย่างนี้ดิ โอเค โอ้ย game lag ต้องทนไปก่อนนะผู้ชม เราทำอะไรไม่ได้นะครับ ขอบคุณนายมากเพื่อน นี่มาปักไว้ตรงนี้ ผมอยากเอาต้นมะพร้าวออกนะแต่ก็เสียดายนะครับ โอ้ย game lag โอ้ ใครมาเข้ามาเนี่ยเอาเฮ้ยใครเข้ามาเนี่ยเพื่อน กูอัดคลิปอยู่เฮ้ยเสร็จแล้ว ใครไม่ต่างอะไรกันเลยนะผู้ชม อ่าถ้าใครคิดว่ามันต่างก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ อ่าช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปนะครับก็เปิดเทอมแล้วนะ มันก็เปลี่ยนแปลงอยู่แหละนะครับมันดูโล่งก็จริงแต่ว่าแบบมันก็โล่งเยอะเกินไป เออ ผมก็โบเออผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงละนะครับ อยากให้เขาเพิ่มระบบอัปเกรดสวนนะเอาจริงๆนะครับ